ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้เนาะครูทีมาทำคลิปให้พวกเราได้กลับมาทบทวนในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สถานการณ์สมมุติตามโจทย์ข้อที่1เนาะเรามาฝึกหาค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติกันนะคะโจทย์บอกว่านักเตะ A ค่ะอยู่ห่างจากนักเตะ C เป็นระยะทาง8เมตรนะคะ ครูทีก็จะกำหนดจุด A ค่ะ กำหนดจุด C นะคะ จาก A ไปยัง C ห่างกันเท่ากับ8เมตรนะคะ จากนั้นจากนักเตะ C ค่ะไปยังนักเตะ B ระยะห่าง15เมตร ซึ่งจุดนี้โจทย์ให้ข้อสังเกตว่าทำมุมฉากกับระยะทางทั้งสองด้านแสดงว่าที่จุดนักเตะ B นะคะมายังนักเตะ C เกิดเป็นมุมฉากนะคะที่มุม C ด้าน BC นะคะเท่ากับ15เมตร จากนั้นระยะจาก B ไปยัง A ค่ะห่างกันเท่ากับ17เมตร นี่คือเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะคะคำสั่งก็คือให้หาอัตราส่วนตรีโกณมิติค่ะ เอาเป็นว่าครูที่ให้เราหาอัตราส่วนตรีโกณมิติที่จุด A แล้วกันนะคะ จากรูป เทคนิควิธีง่ายๆเลยนักเรียนไปเรียกชื่อด้านถ้ามันมีรูปเนาะนักเรียนก็ไปเรียกชื่อด้านด้านที่ยาว15ค่ะอยู่ตรงข้ามมุม A ครูก็จะเขียนติดคำว่าข้ามไว้ อีกด้านหนึ่งค่ะด้านที่ยาว8อยู่ประชิดกับมุม A เนาะ ครูทีก็จะเขียนคำว่าชิดนะคะ และอีกด้านหนึ่งที่ยาว17ค่ะอยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก เราก็จะเขียนคำว่าฉากติดไว้ค่ะ จากนั้นเราก็นำไปหาอัตราส่วนตรีโกณมิติกันเลยไซน์ของมุม A ให้เท่ากับข้ามหารฉากข้าม15ฉาก17ได้15ส่วน17แค่นี้เอง ได้ไซน์เราก็ไปหาค่าโคเซกเนาะข้ามฉากสลับเป็นฉากข้ามเป็น17ส่วน15นะคะไปต่อค่ะค่าคอสของมุม A ค่ะชิดหารฉากคอสเท่ากับ ชิดเท่ากับ8เนาะฉาก17ได้8ส่วน17นะคะ รู้คอสนักเรียนก็นำไปหาค่าเซกได้ โดยนำมาสลับชิดฉากเป็นฉากชิดนะคะเพราะนั้นเซกมุม A ก็จะตอบ17ส่วน8นะคะไปที่อีกตัวหนึ่งค่ะค่าแทน A แทนของมุม A ค่ะได้จากข้ามหารชิดเนาะ ข้ามเท่าไรชิดเท่าไรก็จะมาเขียนเป็นเศษส่วนได้15ส่วน10ได้15ส่วน8นะ รู้แทนนักเรียนก็ไปเขียนคอร์ดได้อีกตัวหนึ่งค่ะคอร์ดของมุม A ได้จากชิดข้ามสลับจาก15หาร8เป็น8หาร15นะคะนี่ก็คืออัตราส่วนตรีโกณมิติทั้งหมดของมุม A ถ้าครูเปลี่ยนโจทย์ใหม่ ถ้าให้ความสนใจที่มุมอื่นที่ไม่ใช่มุม A อย่างเช่น ครูให้นักเรียนหาค่าแทนของมุม B นักเรียนตอบอะไรคะ แทน B แทนสูตรของแทนก็คือข้ามหารชิด สนใจที่มุม B ข้ามก็ 8 ชิดก็ 15 นะคะ ลองอีกสักหนึ่งตัวไปที่ค่าเซกละกัน เซกของมุม B ค่ะ เซก B เท่ากับเท่าไหร่ เซกคือฉากหารชิด ฉาก 17 ค่ะ ชิด 15 ค่ะ เนี่ยก็ได้อัตราส่วนตรีโกณมิติ นักเรียนลองดู ค่าแทน A กับแทน B เท่ากันไหมคะ ค่าเซก B กับค่าเซก A เท่ากันไหมคะ ไม่เท่าใช่ไหม ทำไมถึงไม่เท่าคะ ก็เพราะว่า มันคือค่าตรีโกณมิติคนละมุมกัน ค่ามันก็เลยไม่เท่ากัน นะคะ หลักการเขียนอัตราส่วนตรีโกณมิติ นักเรียนก็สามารถเขียนได้ เพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้นักเรียนเขียนได้รวดเร็ว ก็คือเรื่องของการท่องจำสูตร นักเรียนอย่าลืมนะ ไซน์คอสแทน ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิดนะคะ โคเซก เซกคอต ฉากข้าม ฉากชิด ชิดข้าม นะคะ หมั่นท่องนะ จะได้จำได้นะคะ จากหลักของอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ นักเรียนเรารู้ไหมว่า เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะคะ หลักของการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการคำนวณยกตัวอย่างอย่างเช่น ไปหาระยะทาง ต่อสถานการณ์สมมุติข้อที่2นะคะ ครูจะให้เราได้ฝึกเรื่องเกี่ยวกับการวัดระยะทางจากรูปนะ โจทย์กำหนดสามเหลี่ยม ACB มีมุม C เป็นมุมฉาก นะคะ โจทย์ไม่ได้ให้ความยาวอะไรมาเลยนักเรียน โจทย์ให้ค่าตรีโกณมิติมา1ตัว ให้ค่าของไซน์ A เท่ากับ 24 ส่วน 25 จากรูป นี้นะคะ ก็แทนเงื่อนไขตามโจทย์ สามเหลี่ยม ACB มีมุม C เป็นมุมฉาก ไซน์เท่ากับ 24 ส่วน 25 ไซน์ของมุม A นะคะ เพราะฉะนั้นไซน์ก็คือข้าม แสดงว่า 24 ก็คือด้านข้าม 25 ก็คือด้านฉาก ใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์หาคืออะไร สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออะไร คือระยะทางจากนักเตะ C ไปยังนักเตะ A นะคะ ซึ่งจากรูปก็คือความยาวด้านไหน ด้านไหน ด้าน AC อยู่ตรงข้ามมุม B แสดงว่าเป็นด้าน B เนาะ ไปหาด้าน B กัน เพราะฉะนั้น 24 ก็คือด้าน A เล็กนะคะ เพราะมันอยู่ตรงข้ามมุม A 25 ก็คือด้าน C เล็ก เพราะอยู่ตรงข้ามมุมฉาก เนาะ เพราะนั้นเราจะหาระยะทางจาก A ไป C ได้ โดยใช้อะไรเอ่ย ใช้อะไรคะ ใช้ปีทาโกรัส เขียนสมการปีทาโกรัสได้อะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองรวมกัน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สมการว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง ใช่ไหมคะ นักเรียนแทนค่า c ด้วย 25 a ด้วย 24 แล้วก็แก้สมการหาค่า b เนาะ ก็จะกลายเป็นนี้ 25 กำลัง2ได้ 625 24 กำลัง2ได้ 576 นะคะ ย้ายแก้สมการย้าย 576 นำมาลบกับ 625 625 ลบ 576 เหลือ 49 ได้ b กำลัง2เท่ากับ 49 เพราะฉะนั้น b ตัวเดียวก็ถอด square root 49 เนาะคะ ได้อะไรคะ ได้ 7 7 คือความยาวด้าน b ซึ่งจากโจทย์มันก็หมายถึงอะไร หมายถึงระยะจาก A ไป C นั่นก็คือระยะจากนักเตะ C ไปยังนักเตะ A นั่นเองนะคะ เป็นระยะทางเท่ากับ 7 เมตร จากตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าอัตราส่วนตรีโกณมิติสามารถนำมาใช้ในหลักของการวัดระยะทางได้ ระยะทางที่วัดอาจจะเป็นความกว้าง อาจจะเป็นความยาว อาจจะเป็นความสูงของสิ่งที่เราศึกษาอยู่นะคะ ไปต่อกันเลย จากสถานการณ์สมมติอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ จากรูป ABED เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ไปความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะ ความรู้พื้นฐานในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ กำหนดด้าน AD ยาว 38 นะคะ ให้ทำการลากเส้นจากจุด B มาตั้งฉากกับด้าน AD ที่จุด C ไปดูรูปกันเลย จากสถานการณ์สมมุตินะคะ ครูนำทั้งหมดไปเขียนลงในรูป โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าที่จุด B ลากเส้นมาตั้งฉากกับจุด C นะคะ เนี่ย ตามนี้ก็จะได้รูปนี้นะคะ จากนั้นโจทย์ให้ความยาวด้านอะไร ด้าน AD เท่ากับ 38 ครูก็นำความยาวไปใส่ ด้าน AD เท่ากับ 38 นอกเหนือจากนี้โจทย์ให้อะไรมาอีกคะ โจทย์ให้ค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติมา 1 ตัวคือค่าของ sec B sec มันเกิดจากอะไรนะ เกิดจากด้านอะไรนะ เกิดจากด้านฉาก หารกับด้านชิดใช่ไหม นั่นก็หมายความว่าด้านฉากยาว 20 ด้านชิดยาว 12 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำความยาวไปเติมในรูปกัน 20 ก็เอาไปใส่ด้านไหน ด้าน AB 12 ก็นำไปใส่ด้านไหน ด้าน BC ทั้งหมดนี้ก็คือเงื่อนไขที่โจทย์ให้มา เรานำไปใส่ในรูปแล้วเรียบร้อย ไปดูต่อนะ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ต้องการทราบอะไร โจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องรู้คืออะไร คือสูตรในการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ว่ายังไงนะคะ ว่ายังไงนะ คือเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง ใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นจากรูปเรารู้อะไรบ้างละ เรารู้อะไรบ้างละ เรารู้สูงค่ะ สูงได้จากไหน ได้จากด้าน BC ค่ะ แสดงว่าสูง 12 เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนยังไม่รู้คืออะไร คือผลบวกด้านคู่ขนาน ผลบวกด้านคู่ขนาน มันหมายถึงด้านไหนบ้างจากรูปคะ หมายถึงด้านไหน ด้าน E B กับด้านไหนคะ กับด้าน D A ซึ่งด้าน DA หรือ AD โจทย์ให้มาแล้วคือเท่าไหร่ ขาม 18 นักเรียนได้ละ ที่นักเรียนยังไม่ได้คือด้าน EB ใช่ไหมคะงั้น EB จากรูปมันคือความยาวด้านไหน มันคือความยาวที่เท่ากันกับด้านไหน ที่เท่ากันกับด้าน DC เนาะแสดงว่าเราจะหาด้าน EB ได้จากด้านอื่นๆ โอเคไหมคะไปเริ่มกันเลย เริ่มจากที่หาด้านไหนก่อนดีไปหาความยาวด้าน CA กันก่อนเนาะ จากรูปสามเหลี่ยม ACB นะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นเรากำลังหาความยาวด้าน CA ก็เหมือนเดิมใช้พีทาโกรัส ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก ยกกำลังสองรวมกันนะคะแทนด้าน C ด้วย 20 แทนด้าน A ด้วย 12 หาด้าน B นะคะ 20 กำลังสองก็ 400 12 กำลังสองก็ 144 แก้สมการนะคะ ให้ 400 ลบด้วย 144 b กำลังสองก็จะเหลือ 256 นำมาถอด square root นะคะ ได้ค่า b เท่ากับ 16 ค่า b ก็คือความยาวด้านตรงข้ามมุม B ตามรูปก็หมายถึงด้าน AC ใช่ไหมคะ ครูก็นำความยาวด้าน AC ไปเติมเท่ากับ 16 ใช่ไหมคะ เรากำลังหาความยาวด้าน DC เรากำลังจะหาความยาวด้าน DC เพราะฉะนั้น DC จะหาจากอะไร ก็หาจากความยาวที่โจทย์ให้มาคือ 38 ซึ่งมันก็คือความยาวด้าน DA นักเรียนก็นำความยาว 38 ลบออก กับความยาวของ CA ก็คือ 16 เราจึงได้ด้าน DC ยาวเท่ากับ 22 เราก็เอาไปเติมในรูปนะคะ ได้ด้าน DC เท่ากับ 22 ด้าน DC ก็มีความยาวเท่ากันเลยกับด้านไหน กับด้าน EB ที่เราต้องการ แสดงว่าเราได้ด้าน EB แล้วเนาะ ก็คือเท่าไหร่คะ คือ 22 นำ 22 ไปเติมความยาวด้าน DB โทษทีนะคะ ด้าน EB ค่ะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปสิ่งที่โจทย์ต้องการกันเลย คือการหาพื้นที่ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ว่ายังไงนะเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง ใช่ไหมเอ่ย1ส่วน2คือตายตัว ผลบวกด้านคู่ขนานได้จากด้านไหนบ้าง EB ยาว 22 DA ยาว 38 บวกกันเป็น 60 สูงก็คือ 12 นะคะ จากนั้นเราก็คำนวณออกมา 2 1 2 ครูใช้ไม่2ตัดนะ 2 1 2 2 6 12 2 6 12 นะคะ เหลือ 6 คูณ 60 6 6 36 เติม 0 ก็เท่ากับ 360 นะคะ ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูแล้วเรียบร้อยเท่ากับ 360 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เราหาพื้นที่ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ก่อนจะได้พื้นที่มาเราใช้หลักของค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติมาประยุกต์และก็หาคำตอบตามที่โจทย์ต้องการนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นได้เนาะว่าตามตัวอย่างที่ผ่านมากับตัวอย่างนี้ นั่นคือหลักของการนำอัตราส่วนตรีโกณมิติไปใช้ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในหลักการของอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ ก็ไม่ยากมากนักนะ เพราะนั้นนักเรียนอย่าย่อท้อในการไปฝึกหาคำตอบหมั่นทบทวนนะคะ ขอให้เรียนทุกคนเรียนรู้ในหัวข้ออัตราส่วนตรีโกณมิติ แล้วให้เกิดความเข้าใจ ขยัน อย่าย่อท้อนะคะ สวัสดีค่ะ